มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีวันนี้จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิวบทที่สิบเก้าข้อที่ยี่สิบสามถึงข้อที่สามสิบความว่า เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า คนมั่งมีจะเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ได้ยาก เราบอกท่านอีกว่าอูฐจะลอดรูเข็มยังง่ายกว่าคนมั่งมีเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ เมื่อบรรดาศิษย์ได้ยินเช่นนี้ต่างรู้สึกประหลาดใจมาก จึงทูลถามว่า แล้วดังนี้ ใครเล่าจะรอดพ้นได้ พระเยซูเจ้าทอดพระเนตรบรรดาศิษย์แล้วตรัสว่า สำหรับมนุษย์เป็นไปไม่ได้ แต่สำหรับพระเจ้า ทุกอย่างเป็นไปได้ เปโตรจึงทูลถามว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายสละทุกสิ่งและติดตามพระองค์แล้วจะได้อะไรบ้าง พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ในโลกใหม่ เมื่อบุตรแห่งมนุษย์จะประทับเหนือพระที่นั่งอันรุ่งโรจน์ ท่านทั้งหลายที่ติดตามเรา ก็จะนั่งบนบัลลังก์ทั้งสิบสองบัลลังก์ เพื่อพิพากษาตระกูลอิสราเอลทั้งสิบสองตระกูลด้วย และผู้ใด ที่สละบ้านเรือนพี่น้องชายหญิงบิดามารดาบุตรไร่นาเพราะเห็นแก่เรา ก็จะได้รับตอบแทนร้อยเท่า และจะได้รับชีวิตนิรันดรเป็นมรดกด้วย หลายคนที่เป็นกลุ่มแรกจะกลับกลายเป็นกลุ่มสุดท้าย และกลุ่มสุดท้ายจะกลับกลายเป็นกลุ่มแรก ในมุมมองของมนุษย์เป็นไปไม่ได้แต่สำหรับพระเจ้าทุกอย่างเป็นไปได้ แม้แต่คนมั่งมี ก็เข้าในอาณาจักรสวรรค์ หรืออาณาจักรของพระเจ้าได้ ถ้าพระองค์ทรงนำเขาเข้าไป ที่สำคัญ แต่ปัจจัยหลักก็คือ ความเชื่อในพระคริสต์เจ้าความเชื่อในพระองค์ คนคนนั้นมีหรือไม่ ไม่ใช่เชื่อตนเองหรือ ไม่ใช่เชื่อในความมั่งมีในทรัพย์สมบัติที่มี หากชีวิตของเรา จิตวิญญาณเราจะช่วยให้เราได้รับความรอด เรายึดอะไรเป็นหลักสำคัญ ทรัพย์สมบัติ ความเชื่อมั่นในตนเองหรือความมั่งมี หรือ องค์พระผู้เป็นเจ้า บรรดาศิษย์ของพระเยซูเจ้ารู้สึกประหลาดใจ เพราะเขาคิดว่าหากใครสักคนที่จะได้รับความรอด ที่จะเข้าไปในพระอาณาจักรสวรรค์ได้ก็น่าจะเป็นคนมั่งมี ซึ่งแน่นอนครับ ผู้ซึ่งในวัฒนธรรมชาวยิวครั้งนั้นถือว่า พระเป็นเจ้าทรงประทานพระพรพิเศษให้กับเขา ถึงได้มีทรัพย์สมบัติและมั่งมี บทพระวรสารวันนี้ บอกเราว่า พระเป็นเจ้าพระองค์ประทานบำเหน็จรางวัลแก่ประชากรของพระองค์อย่างยุติธรรมการเชื่อฟังมักจะนำบำเหน็จรางวัลมาให้ ในชีวิตนี้ แต่การเชื่อฟังอาจจะไม่ได้รับบำเหน็จรางวัลในทันทีทุกครั้ง เพราะหากเป็นเช่นนั้นคนดีต้องมั่งมีเสมอ และคนทุกข์ยากคนลำบากก็จะเป็นเครื่องหมายบ่งบอกถึงความผิดบาป บำเหน็จรางวัลที่แท้จริงก็คือการที่ พระเป็นเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วย และการได้รับพระพรโดยเฉพาะทาง จิตวิญญาณ และภายหลัง เราจะได้รับรางวัลนิรันดร เพราะความเชื่อและการปฏิบัติของเราเอง ขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่ให้เกียรติติดตามรับฟังวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์หมดเวลาลงแล้ว ขอความสุขจงเป็นของคุณผู้ฟังทุกท่านทุกที่ ขอพระเป็นเจ้าพระองค์ได้อวยพระพรมายังคุณผู้ฟังทุกวันทุกเวลาทุกนาทีทุกลมหายใจ รักในองค์พระคริสต์เจ้า พบกับผมประสงค์ เนืองทอง ได้ใหม่ในโอกาสต่อไปขอบพระคุณและสวัสดีครับ